ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect สิบห้านาฬิกาห้านาทีโดยประมาณจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที on air ทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี และออนไลน์ NBT Connext นะครับ YouTube Facebook และ TikTok ฝากคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์กดแชร์กดไลค์มีคำถามก็ พิมพ์กันเข้ามานะครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อารีที่สำคัญมีแขกรับเชิญครับ คุณชนินทร์รุ่งธนเกียรตินะครับ รองโฆษกพรรคเพื่อไทยจะมาคุยเรื่องบ้านกันที่หลายคนพูดถึง
ครับผม นะ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับต้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณคุณชนินครับผมที่กรุณาสละเวลามา
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ่า
รู้ว่างานรัดตัวมาก
รอบที่แล้ว
ยินดีครับยินดีครับ
รอบที่แล้วเราคุยเรื่องบ้านคนไทย
ใช่ครับ
นะกับคุณจอม
ใช่ครับผมแต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้เปิดตัว
โอ้ อ่า
โอเค
นะครับก็จะเป็นไอเดียคร่าวๆแต่ทีนี้เปิดแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โหถล่มทลาย
ถล่มทลายนะ อืม
ครับ
คนเข้าไปดูก็มหาศาลและที่สำคัญก็คือเริ่มมีคนไปเช็คสิทธิ์แล้ว
อืม
อืม
แล้วก็มีสิทธิ์
อืม
กันพอสมควรครับผม
อืม
น่าสนใจทีเดียวเกิดอะไรขึ้นฮะทำไมอยู่ดีๆ
เออ
โอ้โหมันถึงได้ถล่มทลายขนาดนี้
ครับอ่าตัวเลขล่าสุดที่ที่เช็คกันนะครับก็คือมีผู้เข้าไปในระบบประมาณ สามสิบ ล้านคน
ครับ
นะครับแต่ก็ลงทะเบียนจองสิทธิ์จริงๆเนี่ยครับลงทะเบียนแสดงความจำนงจริงๆนะครับประมาณ
ครับผม
สองแสนกว่าคน
อ่าฮะ
นะครับเช็คตัว pre-approve เรียบร้อยแล้วก็
โอ้โหแล้ว แล้วมันจะพอไหมครับ
ผ่านไปแสนกว่าคน
ยูนิตพอไหมครับ
มีกี่ยูนิตเนี่ย
เฟสเฟสเฟสแรกอาจจะยังไม่พอเพราะว่าเรานำร่องแค่สี่พื้นที่
ครับผม
นะครับแต่ก็เราก็จะขยายไปเรื่อยๆนะครับที่เราเราสื่อสารกับประชาชนไว้เราก็อยากให้มาลงทะเบียนกันเยอะๆเพื่อเราก็จะได้มี
ครับผม
Big Data ที่เราจะรู้ว่าความต้องการ
อ่า
ของพี่น้องประชาชนอยู่ตรงไหน
นะ
แล้วก็ ถ้ายังไม่ได้ในรอบแรกก็ไม่เป็นไรก็ยังไงเดี๋ยวเราเราจะใช่เราก็จะเหมือนพัฒนาโครงการให้มันตอบสนองกับความต้องการของพี่น้องประชาชน
ยังมีโอกาสอีก โอ้โหนะยุคดอกแพง
อ่า
นะฮะยุค เข้าไม่ได้เลย
ครับ
สินชงสินเชื่อมีปัญหา rejection กันโดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งขึ้น
อืม
property ladder เนาะ หนึ่งถึงสาม ล้านเนี่ย
ครับ
โอ้โห rejection rate สูงมาก
ครับ
อันนี้ก็เป็นทางออกที่ทางรัฐบาลคิดว่า โอเคจะทำตอบสนองความต้องการของประชาชน
ใช่
ยูนิตที่ที่เรากำหนดไว้แต่ว่าความต้องการของคนที่มันมากกว่ายูนิตอันนี้หลักเกณฑ์ในการพิจารณาเออเนี่ยหลายคนเด็กคนต้องถามแน่เลย
ครับ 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 เอ่อเบื้องต้นเลยเนี่ยเรามีเกณฑ์กว้างเพื่อเพื่อเราจะดึงดูดคนเข้ามาก่อนนะครับว่าอาจะมีผู้ต้องการมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ซึ่งก็คือที่เราบอกไว้จะต้องเป็นคนสัญชาติไทย
ครับ
จะต้องมีรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น ต่อเดือนแล้วก็ยังไม่เคยเป็นผู้รับสิทธิ์ซึ่งก็ไม่เคยเป็นผู้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ
ครับผมหรือไม่เคยเป็นเจ้าของบ้านด้วย
แล้ว และไม่เคยเป็นชื่ออ่าไม่มีชื่อเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็คือเนี่ยหลังหลังจากที่เปิดลงทะเบียนคนมันมามากเนี่ยครับก็เดี๋ยวทางฝั่งบริหารก็คงต้องไปดูกลไกว่าหลังจากคัดกรองเรื่องสินเชื่อแล้วเราจะใช้เกณฑ์ไหนในการคัดกรองอีกนะครับหากมันมีจำนวนมากเกินอ่ะมาก มากมากกว่าจำนวนที่ที่ต้องการเนี่ยครับนอกเหนือจากเกณฑ์คัดกรองมันอาจจะจำเป็นต้องมีการจับฉลากหรือไม่ก็คงต้องพิจารณาดูสำหรับเฟสแรกครับ
มากกว่ายูนิต อืม
อ่า น่าสนใจนะแปลว่าคนไทยเข้าถึงบ้านนี่ค่อนข้างลำบาก และความต้องการบ้านเนี่ยมีอยู่สูง
ครับ
ใช่
นะฮะอย่างที่ผมพูดตลอด ถ้าเขาไม่ซื้อก็ต้องเขาก็ต้องเช่าเขาต้องจ่ายอยู่ดี
ใช่ ใช่เพราะว่าจากจาก Data ที่เราดูเนี่ยที่ลงทะเบียนมาตอนแรกตอนนี้ยังเป็นแค่กรุงเทพกับเชียงใหม่
ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีทั่วประเทศนะครับ
ครับผม
และโครงการของเราเองก็จะกระจายไปทั่วประเทศไอ้ตัวเลขสองแสนที่อยู่ณปัจจุบันมันแค่คนบางกลุ่มน้อยเท่านั้นใช่
คนบางกลุ่มน้อยครับผม
ดังนั้นถ้ามันเปิดทั่วประเทศจริงๆเราก็เชื่อว่ามีหลายล้าน
มีตัวเลขมากขึ้น
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้มันมีคำวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรนะมีท่านอาจารย์ที่ทำอสังหาริมทรัพย์บอกว่าอันนี้เป็นบาปเลยนะจะบอกทำไมเอาที่ทำเลทองเนี่ย
อ่า
<laughs> มาทำที่อยู่อาศัยให้กับคนมีรายได้น้อย
ครับ ครับ
อันนี้ทางรัฐบาลมีข้อคิดเห็นอะไรแบบนี้ไหมฮะ
ผมว่าแกวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับแล้วก็จริงๆท่านเองก็เป็นตัวแทนของเอกชน
อืม
วิธีคิดอาจจะเป็นเอกชนแต่วิธีคิดแบบรัฐเราคิดไม่เหมือนกัน
อ่า
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ที่เป็น prime area หรือว่าพื้นที่ที่ราคาสูงเนี่ยเราจะต้องให้เอกชนจับจองหรือว่าให้สาธารณูปโภคหลักเท่านั้นนะครับ เป้าประสงค์ของรัฐบาลเพื่อไทยเราอยากให้ คนชั้นกลางลงมาถึงล่างมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยหากเรามีที่ดีที่ที่ทุกคนบอกว่าเป็นทำเลที่ดีครับทำไมเราถึงไม่เปิดโอกาสให้เขาได้อยู่อาศัย
อืม
และอย่างที่เคยพูดไปในหลายๆที่ครับที่ที่เรานำมาใช้เนี่ยตอนนี้คือแค่สี่แปลง
ครับ
จากที่ดินของการรถไฟเป็นร้อยแปลงครับ
อืม
ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าทุกที่หากจะบอกว่าที่ที่ดีควรจะทำโรงพยาบาลหรือทำศูนย์การค้ามันก็ไม่ได้หมายความว่าร้อยแปลงนั้นต้องทำโรงพยาบาลหรือศูนย์การค้า
อืม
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 หากเรานำพื้นที่บางส่วนเนี่ยครับมาให้อยู่อาศัยก่อนมันก็จะส่งผลให้พื้นที่โดยรอบเนี่ยครับมีมูลค่าสูงขึ้นใช่
เดี๋ยวมาเอง
อืม
และการที่เขาจะไปปล่อยเช่าเองหรือว่าไปทำสัญญาเอกชนเพื่อมาพัฒนาที่ดินโดยรอบเนี่ยครับหนึ่งก็จะง่ายขึ้นสองได้ราคาสูงขึ้นมันก็ต่อยอดเป็นรายได้ของรัฐกลับเข้ามาอีกไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาที่ดินทุกแปลงไปทำบ้านเพื่อคนไทยหมดแล้วกลายเป็นว่ามันไม่เหลือพื้นที่พัฒนาอย่างอื่น
อืมแต่คิดว่ามีผลพลอยได้กลับมาจาก
ครับ ใช่ใช่
การพัฒนาที่ดินตรงนี้แน่นอน
ผมว่าหลักคิดทั่วไปอะครับโครงสร้างพื้นฐานปัจจุบันที่เราทำรถไฟฟ้าครับหลายๆสถานีพอยังไม่มีการอยู่อาศัยมันไม่เกิดการพัฒนา
อ่า
สิ่งที่เราจะทำก็คือเราเติมคนเข้าไป
อืม
รอบๆสถานีหนึ่งคือเราเพิ่ม ridership ก็คือคนใช้รถไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
ครับ
มันก็จะไปสอดรับกับอีกนโยบายหนึ่งนะครับ
ครับผมยี่สิบบาทตลอดสาย
สองก็คือ ใช่และพื้นที่ตรงนั้นเองเนี่ยพอมันมีเริ่มมีการอยู่อาศัยการพัฒนาอื่นๆมันก็จะตามมา
อืม
ทั้งในพื้นที่ของรัฐเองที่เราจะเปิดประมูลให้เอกชนมาลงทุนมากขึ้น
ครับ
หรือพื้นที่ของเอกชนเองที่เขาจะมาออกแบบโครงการเพื่อรองรับผู้อยู่อาศัยที่ที่รัฐนำเข้ามา
อืม
ครับ
นะฮะตรงนี้มันจะสร้างแรงกดดันให้ธนาคารพาณิชย์ด้วยครับ
ยังไงครับ
ก็ในแง่ที่ว่าตัวเองไม่ได้ปล่อยอ่ะตอนนี้รัฐมาแข่งแล้วอ่ะใช่
ครับ
เออ
ไหมโดยเฉพาะธนาคารของรัฐเนี่ยออกมาปล่อยโอ้โหผ่อน สี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง
จริงๆก็พูดยากเพราะว่ากลุ่มนี้ครับจริงๆแล้วก็เป็นกลุ่มที่โดน
ดอกเบี้ยก็ถูก
reject ในในตลาดปกืติ
อ มอืม
นะครับเราก็บอกมาตลอดว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้ครับเราดู research มาแล้วว่ามันมี กลุ่มที่มีรายได้น้อยที่เขาไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้
อืมอืม
นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปแข่งกับแบงก์พาณิชย์หรอกแต่เรารัฐเข้ามาช่วยเหลือยังไงให้กลุ่มเหล่านี้ครับสามารถ ยื่นสินเชื่อผ่านผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้
ครับผม
โดยที่เราทำแพ็กเกจ price ของราคาให้มันต่ำลงมา ด้วยกำลังซื้อของเขากำลังจ่ายของเขาเนี่ยครับแค่เดือนละ สี่พัน
อืม
เขาก็จะสามารถปล่อย เข้าถึงสินเชื่อได้
โอ้โหและสบาย
ครับ
อยู่สบายปลอดภัยเพราะว่า สี่พัน นะฮะเท่าที่ผมทราบเนี่ยถ้าได้พูดคุยกับแม่บงแม่บ้านในคอนโดเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับในราคานี้
ใช่
คุณภาพชีวิตก็ไม่ดีไปด้วยลูกเด็กเล็กแดงที่อยู่ก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี
ใช่ ใช่
ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง issue ที่มีคนตั้งคำถามเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมว่า เอ๊ะ
อืม
มันจะมีสภาพใกล้เคียงกับบ้านเอื้อเอื้ออาทรในอดีตไหมที่ดูเหมือนจะถูก
ครับ
ทิ้งไป
อืม จริงๆมันมาพร้อมกันกับความคิดของของเอกชนที่บอกว่าที่ดีๆควรจะให้เอาไปให้ผู้มีอาศัยผู้มีรายได้สูงหน่อยเพื่อทำคอนโดหรือว่าทำบุตรที่อยู่อาศัยราคาแพง
ครับ
นะครับเราก็มองอย่างนั้นนะครับว่าที่ดินแบบนี้ถ้าเรามาให้คนผู้มีรายได้น้อยมันจะยกระดับคุณภาพชีวิตเขามากขึ้นคือเราการที่เดิมอะครับเราให้ผู้มีรายได้น้อยเขาอยู่ในพื้นที่ที่มันห่างไกลความเจริญลึกเข้าไปในซอยหรือว่าพื้นที่ที่มันอับหรืออะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขาแย่ตามไปแต่พอเขาอยู่รอบรถไฟฟ้าครับด้วยความความเปิดของพื้นที่หรือว่าการเข้าถึงของสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวส่งผลให้คุณภาพชีวิตเขาอะมันไปต่อได้อีกหรือว่ามันดีขึ้นอีก
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือการกำกับดูแลของรัฐผมก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วอันเนี้ยมันเป็นการใช้พื้นที่เช่ามันไม่ใช่เป็นการขายขาด
อืม
ดังนั้นเนี่ยรัฐเองโดยการรถไฟนะครับก็จะต้องดูแลโครงการนั้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
นั่นหมายความว่าหากมันมีการเอาไปปล่อยเช่าเอาไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องไปเป็นแหล่งมั่วสุมหรือต่างๆเนี่ยครับมันก็มีมาตรการของรัฐที่เราจะเพิกถอนสิทธิ์หรือปรับเปลี่ยนผู้อยู่อาศัยได้ถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของรัฐ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็มีกลไกอีกมากมายเลยครับที่เรามาช่วยออกแบบกันได้เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องตรงนี้เขาดีขึ้น
นี่กำลังจะถามโตพอดีเรื่องของปล่อยเช่าหรือว่าขายสิทธิ์
ครับ อืม
ถ้าเจอในลักษณะนี้คือคือมีคนตั้งคำถามว่าเอ้ยมันมันมันจะมีในเคสแบบนี้ไหมแล้วมันจะเกิดไหมและเกิดแล้วจะทำยังไง
จะเกิดไหม
ครับด้วยด้วยทางปรัชญาเนี่ยเราเราไม่อนุญาตให้ปล่อยเช่าอยู่แล้วนะครับมันเป็นเงื่อนไขแต่แรกว่าเราให้เขาเป็นเป็นสิทธิ์ของคนไทยอะครับหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ก็คือถ้าคุณยังไม่เคยได้คุณจะไปอ่า register สำหรับที่อื่นๆก็สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าคุณจะไปปล่อยเช่าเนี่ยมันทำไม่ได้ และในทางกลับกันก็คือหากคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยู่ตรงนี้จนคุณสร้างตัวได้แล้วอะครับคุณจะไปอยู่ที่อื่นหรือว่าย้ายสถานที่เนี่ยมันก็ทำไม่ได้เพราะเขาเป็นหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาก็อาจจะ ยุติสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ไปซื้อที่ดินของเอกชนหรือว่าอสังหาของเอกชนในอนาคตไอ้ตรงนี้มันก็จะสร้างกลไกหมุนเวียนต่อแต่ถามว่าเขาเองเนี่ยจะเอาตรงนี้ไปเก็งกำไรได้ไหมด้วยเกณฑ์ต่างๆของคนที่ต้องเข้ามาอยู่อาศัยอะครับมันจะต้องเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์รายได้แบบนี้แล้วก็ พี่น้องประชาชนเองทุกคนมีสิทธิ์หมด
อืม
ดังนั้นใครจะมาซื้อสิทธิ์ต่อจากเขาในเมื่อเขาก็ไปจ่าย สี่พัน ที่อื่นก็ได้ไม่ต้องมาจ่ายราคาแพงโดยกลไกของการเก็งกำไร
อืม
เราก็อยากจะเปิดสิทธิ์ให้กว้างที่สุดนะครับมีอสังหาให้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยกลไกการเก็งกำไรมันก็จะเกิดน้อยลงมา
อืม
เพราะว่าแทนที่จะต้องไปซื้อต่อจากคนอื่นนะเราไปเป็นมือหนึ่งในโครงการใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ
อืม
เออ
ครับ
อืม
เออ
นะฮะแต่แต่ชอบตรงนี้เอาเปาได้
เออ
คือถ้าคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วทำมาหากินได้แล้วอยากจะ ปล่อยสิทธิ์นี้ต่อก็สามารถที่จะทำได้
อืม
ครับคือณจุดหนึ่งอะครับหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เราก็ไม่ได้บอกว่าเราให้เขาอยู่ได้เก้าสิบเก้าปีเพราะว่ามันเป็น safety net ที่ทางรัฐบาลอยากจะให้พี่น้องประชาชนมีที่อยู่อาศัย
ครับ
ก็คือถ้าเขาตั้งตัวไม่ได้สักทีเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆแต่ในทางกลับกันนะครับ
อืม
เรา กลไกของรัฐอะเราอยากให้คนตั้งตัวได้เร็วขึ้น
อืม
คนยี่สิบกว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน สองหมื่น เนี่ยครับสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยลดค่าครองชีพตัวเองและตั้งตัวได้
อืม
อืม
ณจุดหนึ่งถ้าเขามีครอบครัวอยากจะขยายครอบครัวหรืออยากจะไปอยู่ในที่ดินที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
ยังไงเขาก็จะออกจากตรงนี้แน่นอนแล้วมันก็จะเกิดการหมุนเวียน
อืม ครับผม
ผู้ที่มีรายได้น้อยกลุ่มใหม่เข้ามาอยู่ตามพื้นที่ของรัฐครับ
อืมเข้ามา นะฮะโอ้โหและเห็นคอนเซปต์ของตัวบ้านตัวนี้จะเป็น
น่าสนใจ
smart home ด้วย
เออ
ครับ
โอ้โหมันจะแพงไปไหมอันนี้ถามหน่อย
เออ
ผมผมว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมันราคาถูกลงเนาะเหมือนเราก็รับรู้รับทราบกันครับ
อ่า
กลไกหลายๆอย่างมันสามารถทำได้เหมือนเพื่อนๆผมก็แนะนำกันเข้ามาว่าเอ้ยถ้ากลัวปล่อยเช่าเนี่ยคอนโดเขาปัจจุบันก็มี face recognition
อ่
เออ
ที่ล็อบบี้เราเอาตัวนี้มา
า
apply ได้ไหมหรือพวก smart home ต่างๆส้วมไฟฟ้าเองหรือว่าการเปิดปิดไฟจากข้างนอกบ้านหรืออะไรเงี้ยครับมันก็สามารถทำได้แล้วในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้ผู้มีรายได้น้อยครับเขาเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น
อืม อืม
แล้วการที่เขาได้มาใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีที่เดิมเนี่ยเขาไม่มีโอกาสด้วยซ้ำเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นต้นทุนเป็น luxury good นะครับเป็นต้นทุนแพงของเขาอะ
ที่สูงอ่ะ
อืม
ครับมันก็จะทำให้เขาเปิดโลกมากขึ้นแล้วก็สามารถต่อยอดชีวิตตัวเองไปในมุมอื่นได้มากขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวถ้าวันไหนคุณชนินว่างเนี่ยขอพาเราไปดูบ้านตัวอย่างหน่อย
อืม พาไปดูดีกว่าเออ
จริงอยากอยากอยากพา
อยากจะรู้ว่าแบบมีอะไรบ้าง
เออ
ครับผม
แม่
อนาคตถ้าที่ดินโดยรอบโครงการที่เราทำ ที่ดินเป็นที่ดินเปล่าของการรถไฟมีมูลค่าเพิ่มอันนี้อันนี้ตั้งเป้าไหมฮะว่าจะทำอะไรเพิ่มกัน
เอ่อจริงๆมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วครับว่า เวลาเรามีเรามีสาสาธารณูปโภคต้องไปก่อนในในเชิงของการพัฒนาเมืองนะครับปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราที่ดินทุกอย่างการพัฒนามันกระจุกตัวอยู่ตรงกลาง
อืม
อ่า
เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานมันไม่พร้อมแต่พอโครงสร้างพื้นฐานพร้อมนะครับราคามัน overprice บวกกับ
อืม
อืม
ค่าเดินทางก็ overprice
อืม
อืม
ผมเคยขายอสังหาริมทรัพย์ผมคุยกับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าพร้อมจะซื้อคอนโดในเมืองที่ราคาแพงมากกว่าคอนโดข้างนอกเพราะว่าค่าเดินทางแพง
มันแพงกว่า
และกลายเป็นว่าเขาจ่ายค่าเดินทางต่อเดือนเนี่ยครับพอๆกับที่เขาต้องผ่อนเพิ่ม
อ่า อืม
อย่างนั้นสู้อยู่ในเมืองดีกว่าอันนี้คือกลไกที่เราต้องคิดพร้อมกันอย่างเป็นระบบ
นะ
เราก็เลยอยากจะสร้างคนให้ออกไปอยู่ข้างนอกตามโครงสร้างพื้นฐานที่ไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วการที่พอคนไปอยู่ครับสิ่งที่ตามมามันคือสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาทั้งศูนย์การค้าเองโรงเรียนเองโรงพยาบาลเองทุกอย่างตามไปแน่นอนเมื่อมันมีมันมี real demand อยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
ครับ
อืมตรงนี้ก็ทำให้โอ้โหต้นทุนการใช้ชีวิตก็ดีและอย่างก็คือมันไม่ใช่การผลักคนจนออกไปอยู่นอกเมือง
อืม อืม
ใช่
ทุกวันนี้ด้วยโครงสร้างเนี่ยมัน
มันพร้อมแล้ว
ถ้าไม่อยู่ในที่ที่ไม่ดีอ่ะอยู่ในชุมชนแออัดหรืออะไรมันก็ต้องออกไปอยู่ไกลและสุดท้ายก็มีต้นทุนเรื่อง
ใช่ ใช่
การเดินทางเข้ามาอีก
แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งเสริมการกระจายตัวของเมืองคุณภาพชีวิตโดยรวมครับ
ใช่
อืมอืม
ของทุกคนในสังคมก็จะดีขึ้น
ครับ
แทนที่ทุกคนจะมากระจุกตัวอยู่ในเมืองมีภาวะรถติดมีฝุ่น พี เอ็ม ณปัจจุบันอะไรเงี้ยครับการดึงทุกคนออกให้เข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาถูกให้เข้าถึงการเดินทางในราคาถูกดังนั้นการใช้รถก็จะลดลงหรือว่าการกระจายตัวการสร้างรายได้หรือธุรกิจต่างๆก็ไม่กระจุกอยู่ตรงกลาง
นะฮะ
เนี้ยครับ
สมมติสมมติผมมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์แต่ผมให้นอมินีไปจองผมอยากได้ตรงนู้นเพิ่มได้ตรงนู้นเพิ่มให้นอมินีไปจองถ้าตรวจเจอทำไงฮะอย่างเงี้ย
นอมินีในที่นี้เป็นคนไทยไหมครับ
คนไทย
เขาก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
อื
ครับ
ม
ทีนี้นอมินีต้องไปอยู่
เออ
ถ้าต้องสแกนหน้าแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็ต้องไปอยู่
ใช่ก็ก็เขาก็เป็นหนึ่งคนไทยที่มีหนึ่งคนอ่ามีหนึ่งสิทธิ์ต่อคนเหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเขาจะใช้สิทธิ์ตัวเองเพื่อตัวเขา
อืม
หรือเขาจะใช้สิทธิ์ตัวเองเพื่อคนอื่นผมว่ามันก็เป็นหลักคิดง่ายๆที่ที่ยังไงถ้าเขา ยังยังขาดนะครับยังเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐอ่ะเขาก็ต้องใช้เพื่อตัวเองก่อน
ครับ
ครับ
สมมติผมเป็นเจ้าของห้องผมให้คนต่างชาติมาอยู่ ได้ไหม
อ่าไม่ได้ ด้วยเงื่อนไขของรัฐไม่ได้ซึ่งถ้าเราตรวจพบมันก็ต้องมีการเพิกถอนสิทธิ์ ครับมันก็เหมือนที่ดินสปกหรืออะไรต่างๆเราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าสุดท้ายแล้วว่าพอมีโครงการขึ้นอ่ะมันจะมีคนที่พยายามหาช่องในการทำผิดกติกาแต่มันก็เป็นกลไกของรัฐที่เราจะต้องตรวจสอบเราจะเอาเรื่องแบบนั้นมามากีดกันทำให้คนบางกลุ่มเข้าไม่ถึงสิทธิ์มันก็คงไม่เหมาะสม
อ๋อ อืม อืม อืม
แต่การตรวจสอบที่เข้มข้นของรัฐเองหรือว่าในอนาคตถ้าใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการตรวจสอบเอง
อืม
มันก็จะทำให้เราสามารถกำกับนโยบายได้ดีขึ้น
นะครับยูนิตในเฟสแรกนี่มีทั้งหมดกี่ยูนิตครับคุณชนิน
เอ่อมันจะมีเป็นคอนโดมิเนียมในกรุงเทพนะครับสามจุดแล้วก็บ้านพักอาศัยที่เชียงใหม่หนึ่งโครงการนะครับเบื้องต้นถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะประมาณ สี่ถึงห้าพัน ยูนิตในในปีที่หนึ่งนะครับแต่คำว่าเฟสแรกในที่นี้ก็คือภายใต้รัฐบาลเราเนี่ยครับปีหกเก้าปีเจ็ดสิบมันก็จะเปิดโครงการตามออกมาใช่ดังนั้นภายในช่วงสมัยเนี่ยครับถ้าเราอยู่จนถึงเจ็ดสิบผมก็ประเมินว่าน่าจะประมาณแสนกว่ายูนิต
ครับผม มีการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อืมโอ้
ครับ
ก็
โหก็เพียงพอ
เพียงพอเพียงพอเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์ถ้าได้สิทธิ์ก็ปฏิบัติตามสิทธิ์อย่าไป
เพียงพอ นะลอง
ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
นะมีมีมีหลายท่านที่ผมรู้จักเนี่ยไม่มีไม่มีที่พักอาศัยยังคงเช่าอยู่
นะ อืม อืม
ครับ
เพราะว่ามันไม่สามารถเข้าถึงระบบสินเชื่อยิ่งในยุคดอกแพง
ครับ
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นโอกาสอีกทางหนึ่งสำหรับเขาที่จะเลือกได้
แล้วเพื่อนๆผมยังคนอายุ
นะฮะ
สามสิบถึงสี่สิบเนี่ยครับกลายเป็นว่ายังไม่มีที่อาศัยของตัวเองยังตั้งตัวไม่ได้ทั้งๆที่จริงๆมันก็คือเป็นวัยกลางคนแล้วอะ
อ่า
ครับ
เราอยากให้คนสามารถตั้งตัวได้ตั้งแต่ยี่สิบปลายๆควรจะแบบเออเริ่มมีที่อยู่อาศัยเริ่มมีโอกาสในการสร้างครอบครัวแล้วเพราะว่าเขาเองเนี่ยครับก็จะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อ
อืม อืมอืม
อืม
ไป
อืม
หากเขารู้สึกว่าตัวเขาไม่พร้อมอะเพื่อนผมหลายคนไม่อยากมีลูกเพราะรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายในตัวเองมันไม่พร้อม
อืม มันมันแพงใช่
คราวนี้เป็นบ้านเพื่อคนไทย
ครับ
บ้านเพื่อคนไทยอยู่ใกล้แนวรถไฟฟ้าทีนี้ผมมีรถไฟฟ้าผมอยากจะไปสายนู้นสายนี้พรบตั๋วร่วมจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ยังไง
ครับ พรบตั๋วร่วมเป็น ร่างพระราชบัญญัติที่กำลังจะเข้าสภานะครับวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า นี้วันพุธก็จะมีการ เสนอต่อสภานะครับโดยกระทรวงคมนาคม
ครับ
ก็จะมีการพิจารณาในวาระหนึ่ง คาดหวังครับว่าถ้าถ้าผ่านในการพิจารณาในสภาในวาระหนึ่งไปก็ตั้งกรรมาธิการผมประเมินว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณสองเดือนนะครับก็จะจบประมาณช่วงเดือนเมษาพฤษภา
อืม
ก็จะจบในของสภาผู้แทนนะครับแล้วก็ส่งไปที่วุฒิสภาแต่อย่างนี้ครับทางทางท่านรัฐมนตรีเนาะท่านท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเขาก็ให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชนไว้นะครับว่านโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายเขาจะ ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในช่วงเดือนกันยาปีนี้เพื่อที่ว่าตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปเนี่ย
ไอ้ตัวร่วมนี้มันเข้ามาพอดี
เออ
ใช่ใช่ใช่ก็คือตั๋วร่วมก็จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานตัวหนึ่งที่จะนำไปสู่ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ยี่สิบบาทอ่า
อ่าแล้วตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปของปีหกแปดเนี่ยครับเราก็จะใช้ ยี่สิบ บาทตลอดสายไปด้วยกัน
อืม
ดังนั้นจังหวะที่บ้านเพื่อคนไทยโอนยูนิตแรกเนี่ยครับประมาณปลายปีนี้ต้นปีหน้าตรงนั้นเนี่ยเราสามารถได้ใช้
อืม
ยี่สิบ บาทตลอดสายแล้ว
อ่าทีนี้ตั๋วร่วมเนี่ยร่วมอะไรได้บ้างฮะ
อืม
ครับ
บีทีเอส ได้ไหม เอ็ม อาร์ ที
ครับ ระบบตั๋วร่วมจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ของระบบรางโดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลคือสนข
อ่า
อืม
คือสำนักงานนโยบายขนส่ง
ครับ
นะครับซึ่งก็จะรวมไปถึงระบบเรือระบบรถเมล์ระบบรถไฟฟ้าต่างๆดังนั้นเนี่ยในอนาคตนะครับจากเดิมที่เราเคยให้เอกชนเป็นผู้เดินรถแล้วก็เป็นผู้ออกตั๋ว
อืม ครับ
นะครับก็คือหมายถึงว่าคนเดียวทำเบ็ดเสร็จเขาก็มีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างเอกชน
อืม
ทุกคนก็จะมีบัตรของตัวเองแล้วก็พยายามดึงดูดให้คนอยู่ในระบบของตัวเองให้นานที่สุด
อืม
ครับเราก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยพรบฉบับนี้เราก็จะมีหน่วยงานกลางขึ้นมาเป็นเหมือน Central Clearing House
บริหารจัดการให้เลย
ใช่ที่ที่คอยรับ Data จากทุกคนรับเงินจากทุกคนเป็น Clearing House นะครับ
แล้วก็จ่ายคืน
แล้วก็จ่ายคืนวันต่อวันนะครับโดยที่ผู้ประกอบการที่ออกตั๋วเนี่ยครับสามารถเป็นใครก็ได้หลากหลายไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เดินรถก็ได้นะ
ครับ
อ
ครับก็คือถ้าผืมเป็นเอกชนที่อยากจะทำธุรกิจออกตั๋ว
ม ครับ
ผมก็มาขอไลเซนส์กับกับรัฐบาลแล้วผมก็ทำตั๋วของผมเนี่ยให้มันมีความน่าสนใจมีความพิเศษยังไงมันอาจจะมีลายรูปแบบหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรบางอย่าง
อืม อืม อืมอืม
แล้วมันก็ดึงดูดให้เกิดการแข่งขันในกลไกการออกตั๋ว
อืม
อืม
ครับทุกคนก็จะใช้ตั๋วใบนี้ขึ้นได้ทุกอย่างในกรุงเทพมหานคร
อ่า อย่างนี้ก็จะเห็นละมันก็จะเกิดการแข่งขันในเรื่องของราคาในการให้โปรโมชั่นต่าง
เออ เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ๆโอ้ยอย่างนี้สนุก
ผู้ประกอบการเริ่มบ่นไหม <laughs> พอเราออกมาแบบนี้
เอ่อมันจะมีครับ
ผมว่าพอทำยี่สิบบาทแล้วแกไม่บ่นนะเพราะว่าจำนวนคนใช้มันเพิ่มขึ้น
ใช่
อืม
อาจจะไม่ขาดทุนนะผมว่าอาจจะกำไร
ใช่ กลกลไกหนึ่งที่เราพยายามทำควบคู่กันไปนะครับก็คือบ้านเพื่อคนไทยกับ ยี่สิบ บาทต่อสายหนึ่งวัตถุประสงค์หลักๆมันก็คือเรื่องของการลดค่าครองชีพทั้งสองอย่าง
ครับ
ทั้งเรื่องของที่อยู่อาศัยและค่าเดินทางกับสองเนี่ยเราอยากจะเพิ่ม ridership ให้กับรถไฟฟ้า นั่นหมายความว่าหากมันมีที่อยู่อาศัยรอบๆรถไฟฟ้าคนใช้รถไฟฟ้าก็จะเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจาก incentive ที่มันมาจากการที่ค่าใช้จ่ายมันลดลงแล้วนะครับคนก็จะเพิ่มขึ้นด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
อืม
เออ
แต่พอมันมีคนไปอยู่ตรงริมมันอีกมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
อย่าง
แล้วพอ compensate กันนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าการชดเชยรายได้ให้กับเอกชนที่เขามีสัมปทานไปก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น
ผมเชื่ออาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นโหพี่ถ้าผมไปทำงานได้ยี่สิบกับยี่สิบวันละสี่สิบผมเลิกขับรถนะ
โอ้คุ้มเลยนะเออ
ทุกวันนี้ไม่ไม่ไปเพราะว่ามันแพง
ผมก็เลิก เออ
ยี่สิบบาทนี้กี่สายก็ได้ด้วยนะครับคือเปลี่ยนสายทอดก็ยี่สิบบาท
คำนวณดูแล้วมันแพง ใช่ไหมฮะเปลี่ยนได้หมด ใช่ไหมโอ้โหเมื่อเช้าผมไปตรงท่าพระอาทิตย์กำลังขุดพอดีเลยผมมองเลยถ้าไปสอนธรรมศาสตร์นี่ง่ายแหละ
ผมลองแล้วอาจารย์จากบ้านผมวงสว่าง
ครับผม
จะไปดอนเมือง
อ่า
ยี่สิบเอ็ดบาทกับอีกยี่สิบบาทสี่สิบกว่าบาทถึงดอนเมืองอะ
เออ คุ้มอันนี้คุ้ม
อ่า
แล้วในเวลาประมาณผมจับเวลานะประมาณสี่สิบนาที
อันนี้คือม่วงต่อแดง
ใช่ครับ
ต่อไปเหลือยี่สิบครับก็คือม่วงต่อแดงก็คือยี่สิบไม่ต้องเป็นสี่สิบ
ยี่สิบเหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้
ออกวันนี้เลยได้ไหม โอ้โหเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมไอ้อย่างเงี้ยส่งผลต่อการลดการใช้รถแน่นอนเพราะว่าเราคำนวณเนี่ยฮะว่าถ้าเราขับไปใช้เวลาเท่าไหร่ใช้ต้นทุนเท่าไหร่ไหนถ้าจะต้องขับออกจากซอยไปจอดขึ้นรถไฟเลเซสามต่อกว่าจะถึงบวกเวลาอีกอาจจะไม่คุ้มก็เลยไม่ใช้
ครับ ครับ แล้วมันเป็น butterfly effect ครับอาจารย์ก็คือพอคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นน่ะ
แต่ถ้า ถูกนะ
รถก็น้อยลง
ใช่ฮะ
รถติดน้อยลง พี เอ็ม น้อยลงมันก็คือการที่เราคิดนโยบายตัวหนึ่งแล้วมันให้มันผลกระทบต่อเนื่องไปหลายๆเรื่อง
ใช่ครับ
เออ
โอ้โหนะเราจะเริ่มเห็นละจุดตางๆของชุดนโยบาย
เออ่ ครับ
ที่เยอะมากตอนที่มีการหาเสียงเนี่ยมันเริ่มปะติดปะต่อ
อืม อืม
จะเห็นภาพรวมเห็นประโยชน์ในทางเศรษฐกิจกันก็เร็วๆนี้แหละ
ถ้าบ้านเพื่อคนไทยเนี่ย คนแบบ ความต้องการมันมากกว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้เนี่ยจะทำยังไงกันต่อฮะ
ผมว่ามันมันก็ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับด้วยด้วยความที่รัฐบาลเนี่ยครับก็ต้องตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน
อืม
หากมันมี real demand อยู่จริงๆอะครับมันก็ไม่แปลกที่ที่รัฐบาลจะขยายโครงการหรือว่าเพิ่มพื้นที่ในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นเพราะว่าจริงๆพื้นที่ของรัฐที่ไม่ถูกใช้ประโยชน์ปัจจุบันมันมีเยอะมากจริงๆครับ
มีเยอะ นะเดี๋ยวนอกเหนือจากที่ของขนส่งผมคิดว่าการเคหะมาดูโมเดลนี้ไหม
เออ
ใช่
เออ
นะ
ใช่ไหมไอ้หน่วยงานอื่นๆที่มันรับผิดชอบ
ที่ดินของธนารักษ์ก็ยังมี
ธนารักษ์อีก
ครับ
ผมคิดว่าทำได้อีกเยอะฮะ
เยอะมาก
แต่ที่ว่าเราเริ่มต้นกับที่ดินรฟทเพราะเรารู้ว่ามันอยู่แนวรถไฟฟ้า
อืม
อืม
นะครับดังนั้นมันสามารถเข้าถึงขนส่งมวลชนได้ง่ายมันก็เป็นพื้นที่ที่คุณภาพชีวิตดีที่สุด
อืม
แล้วโครงการลักษณะนี้ครับคือมันก็มีเอกชนที่พูดว่าทำไมเราไม่เอาเงินไป subsidize ให้เอกชนที่เขาขายบ้านไม่ได้
อืม
นะครับซึ่งมันมันคนละเรื่องกันอันนั้นเราต้องพึ่งพานโยบายรัฐเยอะมากอ่ะงบประมาณรัฐเยอะมาก
อันนั้นถ้าถามผมไปโบยแบงค์ชาติ
ใช่ต้องเป็นลดดอกเบี้ยน่าจะดีกว่า
ใช่ไหมต้องเป็นรถดอกเบี้ย
ใช่
แหมขอซะหน่อยวกกลับไปหน่อย
เออแต่อันนี้คือเราเราใช้ที่ดินเปล่าของรัฐแล้วก็คนไฟแนนซ์คือธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นหมายความว่างบประมาณของรัฐแทบจะไม่ได้ใช้เลย
อืม
เราเอาสิ่งที่ไม่ไม่ได้สร้างรายได้อยู่ในปัจจุบันนะครับกับเงินฝากพี่น้องประชาชนที่มันมีอยู่แล้วในธอสเนี่ยครับมาแมทชิ่งกันเราสร้างนโยบาย
อ่า อันนี้
ที่ห้าทิศทางที่อยู่อาศัยให้พี่น้องประชาชน
โอ้โหครบถ้วนจริงเพราะเงินฝากบ้านเราเยอะพอๆกับ
ครับ
จี ดี พี เลยที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์
นี่ อนาคตผมมองถึงอะไรเลยไหมอาจารย์ถ้าสมมติรถไฟความเร็วสูงมาจริงเสร็จนะ
อ่ะ
แต่ละสถานีที่รถไฟความเร็วสูงจอดเนี่ยผมว่า
ใช่
โอ้โหมีมูลค่าอีก
มูลค่าอีกเพราะเนี่ยถ้าการรถไฟไปทำแบบนี้หรือว่าคมนาคมไปทำแบบนี้นะโอ้โหที่ตรงนั้นเจริญอีก
ได้อีก อืม
ก็อย่างอย่างเฟสต่อไปที่เราพูดถึงโคราชเนี่ยครับมันก็เป็นแนวเส้นรถไฟความเร็วสูง
อืม
ซึ่งก็หมายความว่าคุณก็อยู่อาศัยแถวนั้นแล้วนั่งรถไฟความเร็ว
อ๋อ
กลับมาทำงานในกรุงเทพได้อ่า
สูงเข้าในกรุงเทพก็ได้
ใครก็อยากได้นะถ้าชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ย
ใช่ไหม โอ้ ไปไปนี่เป็นสิ่งที่เขาอยากได้ยินไหมว่าเดี๋ยวราคาบ้านในกรุงเทพมันก็จะไม่สูง
อืม อืม
ลิ่วขึ้นไปแบบเดิมอีก
อืม
ใช่
เพราะมันจะกระจายความเจริญออกไป
ใช่ด้วยกลไกแบบนี้มันก็จะช่วยทำให้การกระจายตัวของราคาที่ดินแล้วก็ราคาที่อยู่อาศัยมันเปลี่ยนไป
อืม
ใช่ใช่
ครับ
อืม
โอ้โหน่าสนใจ
น่าสนใจ
นะเดี๋ยวต้องมาอีกนะเนี่ยเดี๋ยวพอตั๋วร่วมเข้าสภาแล้วหมดเวลาแล้วเดี๋ยว
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลา
โอ้
ต้องเชิญ
เดี๋ยวต้องมาอีกเดี๋ยวต้องมาอีก
เชิญคุณชนินมาอีกนะฮะจริงๆเราจะคุยเรื่องเรื่องที่คุณชนินทำไปแล้วและเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยเดี๋ยวคราวหลัง
ครับครับครับ ครับ
ต้องขออนุญาตเชิญคุณชนินมาอีกรอบ
ยินดีมากครับยินดีมาก
อ่าแต่ว่าผมว่าพอพูดเรื่องพรบตั๋วร่มไปเนี่ยคนกรุงเทพคนโดยรอบกรุงเทพเนี่ยยิ้มแล้วล่ะ
คนรอเยอะครับคนถามตลอดครับ
อยากให้ใช่ อืมอืม
ผมเชื่อว่าได้ประโยชน์กันกันทั่วหน้า
ครับ
ครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามนโยบายจากรัฐบาลนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคุณชนินจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะรายการโดยเฉพาะเรื่องเนี่ยที่หลายคนถามกันมาค่อนข้างเยอะนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณชนินนะครับ
ครับผม ครับผม ใช่ ขอบคุณนะครับ
ที่ มาให้เกียรติกับทางรายการ
กรุณาสละเวลาครับผม
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะฮะติดตามข้อมูลข่าวสารทาง Thailand Connect นะครับจะมาอัปเดตทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะวันนี้ผมทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ